สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่าน วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พาท่านมาเขาดาวที่ย่าน Tsim Sha Tsui ตั้งอยู่ใจกลางเมืองฮ่องกง เป็นแหล่งช้อปปิ้งและ
ฝูงชนเตรียมตัว
สถานบันเทิง
เขาดาว
ยามค่ำคืน เวลา 18:41 นาทีผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้าพื้นที่ รอเวลาเขาดาว เวลา 19:18 นาทีไหลไปกับเขาด้วย แต่ขอแวะร้านอาหารก่อน
หลายตรงไหนที่เขาจะจัด
เวลาเขาดาวรอได้ แต่เวลาหิวรอไม่ได้
แล้วเราเดินไปไหม
ยังเราไปกินข้าวก่อนที่พักเราอยู่ใกล้ริมอ่าวเราค่อยไป
อะไร รู้ มันว่าคอนโดมันเยอะมาก
ป้าระวังกระเป๋า
เทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ คนจากทุกทิศทุกทางหลั่งไหลกันมาที่ถนน สายนี้
อาหารจานเด็ดคือนี่เลย ห่านย่างและซุปกระดูกหมู ร้าน เต่าเหิง
กระดูกหมูจริงๆป้าล่ะ
ย่าน
นี่
Tsim Sha Tsui
กระดูกหมูเลย
ถ้าออกเสียงผิดขออภัย ด้วยนะครับ
bone soup This is bone soup จู ลองชิมนี้อร่อยไหมเดี๋ยว อุ้ยแข็งมาก
อิ่มแล้วเดินต่อ เวลา 20:30 นาที อุณหภูมิประมาณ 24 องศาเซลเซียส หลานๆรู้สึกตื่นเต้นกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ฮ่องกง ผู้คนยั้วเยี้ยไปหมดเหมือนกับมด ไม่แปลกหรอกครับ เพราะประชากรกว่า 7,500,000 คน อาศัยอยู่ในพื้นที่ 1,104 ตารางกิโลเมตร จังหวัดอุบลราชธานีของไทยมีพื้นที่ 15,774 ตารางกิโลเมตร แต่ประชากรมี 1,800,000 กว่าคน จึงกล่าวได้ว่าฮ่องกงเป็นเขตปกครองตนเองที่มีประชากรอยู่อาศัยหนาแน่นมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และยังมีที่สุดอีกหลายอย่าง เช่น มีจำนวนตึกระฟ้ามากที่สุดในโลก มีราคาอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นเขตปกครองตนเองที่พัฒนามากที่สุดในโลก และค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลก แต่อย่างไรก็ตาม รายได้ของประชากรอยู่ที่ 126,000 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งสูงกว่ารายได้ของคนไทยหลายเท่าตัว คนไทยมีรายได้เพียง 21,600 บาทต่อคนต่อเดือน
เขาดาวที่ไหนนะ ฮ่องกง ฮ่องกง วิดีโอวิดีโอวิดีโอมาวิดีโอเอ
ขณะนี้เวลา 23:59 น.เริ่มนับถอยหลัง
Đây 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 đây. Portrait. Bình thường thôi.
Có nhìn thấy pháo hoa nhưng mà ít lắm.
Được không?
Có hình đâu.
Ê, em chụp mặt mặt chị nhỏ hơn đâu?
Nhỏ hơn như nào?
Vậy nè.
Nhưng mà thì nếu mà góc đấy á, thì chỉ nhìn thấy mỗi cái mặt chị không á, không có phần dưới đâu.
Ừ, mà nói.
Bukan này không selfie á Phương Anh?
Em được rồi.
Vậy hả?
Xong rồi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.